ใครที่กำลังเบื่อปัญหาเครื่องช่วยฟังเปลืองค่าถ่านฟังทางนี้เลยครับ วันนี้ GoodPrice ขอเสนอเครื่องช่วยฟังระบบดิจิตอลรุ่นพิเศษชาร์จไฟได้ เครื่องช่วยฟังที่ทำให้คุณไม่ต้องจ่ายค่าถ่านแม้แต่บาทเดียวครับ CRONOS รุ่น CICT สี่ เครื่องช่วยฟังรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ CRONOS ที่ไม่ได้มีดีแค่การชาร์จไฟเท่านั้นนะครับ แต่มันยังเป็นเครื่องที่ได้รับการพัฒนามาเพื่อแก้ปัญหาที่ต้องพบเจอในรุ่นอื่นๆอีกด้วย ทั้งปัญหาใส่ได้เฉพาะข้าง ปัญหาเสียงไม่ดัง เสียงไม่ชัด ปัญหาใช้งานยากใส่แล้วอึดอัด จะช่วยแก้ปัญหาอะไรได้บ้าง ไปดูกันครับ อันดับแรกเรามาดูที่ตัวเครื่องกันก่อน โดยเครื่องออกแบบมาให้เป็นสีเนื้อ เพื่อกลมกลืนกับสีผิวของผู้ใช้มากที่สุด และจุดเด่นที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลย ก็คือเรื่องของขนาดที่ต้องบอกเลยว่า CICT สี่ เป็นเครื่องที่เล็กมากๆเลยครับ เรากล้าการันตีเลยว่าน้ำหนักเบามากๆ และสวมใส่ได้สบาย ไม่อึดอัดแน่นอนครับ และสำหรับใครที่ไม่อยากให้คนอื่นเห็นว่าใส่เครื่องช่วยฟังอยู่ หรืออยากได้เครื่องที่ใช้งานง่าย ใส่สบาย CRONOS รุ่น CICT สี่ รุ่นนี้ ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยครับทีนี้เรามาดูกันในส่วนของการชาร์จไฟกันบ้างครับ โดยทางแบรนด์ CRONOS เคลมมาว่าการชาร์จไฟหนึ่งครั้ง สามารถใช้งานต่อเนื่องได้นาน สิบหกถึงยี่สิบ ชั่วโมงเลยครับ อีกทั้งยังมาพร้อมกับกล่องชาร์จที่สามารถกักเก็บไฟสำรองได้ แบตหมดเมื่อไหร่ก็หยิบมาชาร์จโดยไม่ต้องเสียบสายทิ้งไว้ เรียกได้ว่ากล่องชาร์จนี้มีคุณสมบัติไม่ต่างจาก power bank ของโทรศัพท์มือถือนั่นเองครับในส่วนระบบของตัวเครื่องก็เป็นระบบดิจิตอลที่อัดแน่นไปด้วยนวัตกรรมที่ล้ำหน้าที่สุด ที่จะช่วยลดปัญหาเสียงแทรก เสียงรบกวนได้อย่างอยู่หมัด และโปรแกรมจับเสียงพูดให้ฟังง่ายและชัดเจนอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ นอกจากนี้ตัวเครื่อง CICT สี่ ยังถูกออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้ทั้งหูซ้ายและหูขวา หมดปัญหาใช้งานเฉพาะข้างใดข้างหนึ่งเท่านั้น และการปรับเสียงปรับโหมดเครื่องก็ทำได้ง่ายมาก โดยการกดปุ่มที่ตัวเครื่องขนาดใส่ โดยไม่ต้องถอดเครื่องออกเลยครับ ต้องบอกเลยครับว่าเจ้า CICT สี่ ตัวนี้ถูกผลิตมาเพื่อผู้ใช้งานอย่างแท้จริง จนใกล้เคียงกับคำว่าสมบูรณ์แบบเลยครับ ฟังก์ชันที่ครบครัน คุณสมบัติที่ครบเครื่องแบบนี้นี่แหละครับ ที่ทำให้ CRONOS รุ่น CICT สี่ รุ่นนี้ กลายเป็นเครื่องช่วยฟังที่จิ๋ว แต่คุณสมบัติแจ๋วกว่าเครื่องใหญ่ที่ใช้อยู่อย่างแน่นอนครับ